อุ้ยก็ฝันว่าได้เป็นตัวเลยเด้เพิ่นมาเขียนนะเห็นเลี้ยวไปเห็นเห็นคือคือเขาเขียนเลขนี่ล่ะแวบๆไปเห็นเขาเขียนเลขแปดสองบาดนี้อันหนึ่งเก้านั่นน่ะฝันแต่หลายมื้อแล้ว
อืมก็เลย
ก็เลยได้เลขสองคู่เท่านั้น
แปดสองสองแปดนี่เห็นโค้งสุดท้าย
แม่น
ฝันได้เฝ้าเฝ้าลูกมาเขียนไว้บ่น่ะ
เฝ้าลูกมาเขียนแม่น
ย่านลืม
ย่านเรื่องนี่มันมันเป็นจังซี่
อันเพิ่นก็ให้ต่องวดละ
เพิ่นเขียนให้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยมลทกาญคนเดิมเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมือนี่นะคะ แอดเนาะค่ะจะพาท่านผู้ชมมา ฟังความฝันนะรามานี่เพิ่นฝันต่องวดนะคะเมื่อวานเพิ่นก็มีโชคได้สองแปดแปดสองเนาะค่ะเพิ่นก็โพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวของเพิ่นอยู่นะคะท่านผู้ชมท่านใดที่เห็นนะคะขันลงทุนน้ำเพิ่นก็จะโชคดีเพราะว่าเพิ่น ได้เลขหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกับสองแปดแปดสองเท่านั้นเนาะค่ะ และเมื่อนี้นะคะกับ แอดก็นำ เพิ่นฝากนะคะเพิ่นฝากแอดเอาเงินมาให้นะรัดมานี่นะคะก็จะมาให้เล่าแล้วก็ได้ยินว่าเราฝันต่องวดแล้วอาสันค่ะท่านผู้ชมนี่เพิ่นฝากเงินมาให้เนี่ย เมื่อวานนี่ฝากให้เกดนี่ให้โทรหาเพิ่นให้เนาะ
นาน มา อืม
ร้อยหนึ่ง
อ่า
นั่งอยู่น้ำกันหมดทุกคน
แนวบ่ถือเลข
นั่งอยู่น้ำกันทุกคนนั่งเบิงย้ายรัดเอาเงิน
อืม นาน
ฝัน
ซื้อ
เห็นบ่
ได้เลขแปดสอง
สองตัวเท่าสองคู่เท่านั้นเนาะ
แม่หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกับอัน
แปดสองสองแปด
แปดสองสองแปด
อืม
บาเนียน <coughs> เพิ่นเลยฝากมาให้มื้อนี้
เย้พี่น้องค่อยได้เงินค่อยถือเลข
โอ้ ซากถึกหน้าได้ยินว่า
ฮะ
พากันเตรียมกันตีซากถือกน้ำเขาเทียเดียว
ซากถือเลขเพิ่นหลบบ่เสียแหม่พี่น้องเพิ่นหลบว่าแม่นแล้วเตรียมเฮ็ดคอนเทนต์ว่าซั่น
โอ้ ย
โอ้ยจะค่อยแสดงบ่เป็น
กันบ่ถือกกับบ่ถือ
คันบ่ถูกแสดงบ่เป็นจ้าถูกจริงๆนะคะถูกจริงๆเลขฝันเอาเอง
แต่ หน้าได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี บางเมื่อวาน
บ่ได้ลงมีแต่โพสต์
แต่ว่าโพสต์ใน
แม่น
รัตมณีชาแนลบ่เฮารัตรัตมณีพิมพ์สี
แม่นแม่น รัตมณีชาแนลล่ะ
ชาแนลแม่นบ่
แม่นแม่นทาง Facebook ทางเพจ
เห็น
Facebook นะ
ทางเพจเนาะเห็นอยู่
ฝันว่าจั่งใดคือถืกคักถืกแน่
อุ้ยก็ฝันว่าได้เป็นตัวเลยเด้เพิ่นมาเขียนนะเห็นเลี้ยวไปเห็นเห็นคือคือเขาเขียนเลขนี่ล่ะแวบๆไปเห็นเขาเขียนเลขแปดสอง บาดนี้อันหนึ่งเก้านั่นน่ะฝันแต่หลายมื้อแล้ว
อืมก็เลย
ก็เลยได้เลขสองคู่เท่านั้น
แปดสองสองแปดนี่เห็นโค้งสุดท้าย
แม่น
เมื่อคืนวันที่สิบห้า
แม่น
แต่ว่าหนึ่งเก้านั่นฝันตะกอนนั่นนั่นก็เลยย่านมันออกก็เลยเอามาซื้อคู่กัน
อืมอืมอืมแม่น คันออกหนึ่งเก้าสิได้หลายอยู่เพราะว่าซื้อไว้ก่อนแล้วเด้
อ๋อมามาซ้ำอีก
แม่นมาเลยมาเติมอีกมาซ้ำอีกส่วนแปดสองน่ะฝันได้ ขึ้นหวยออกเลยหวยออกสิเออขึ้นวันที่สิบห้า
คืนวันที่สิบห้า
ตื่นเช้ามากก็เลยมาอ่าโทรฝากมลทกาญซื้อเลขให้แน่ว่าซั่น
บ่หลับขนาดบ่ายโมงแล้วนี่บ่หลับเพิ่นนำไปฮอดวัดกุดแฮ
นำมันแล้ว โทรก็บ่รับพิมพ์ไปก็บ่อ่านเออมันเป็นจังไหนนี่คันเป็นจังซี่เลขถูกดิว่าซั่นเพราะว่าอัน
อ๋อ มันเป็นยังยากบ่
แม่นเป็นอย่างยากเพราะว่าเคยเด้ ได้บ่หลายดอกพี่น้องแต่ว่าก็ดีใจ แต่ว่าก็ดีใจได้บ่หลาย
ฟ้อนอยู่ผู้เดียวเนาะเมื่อวาน
ได้หลายไปได้เนาะบ่หลาย
ได้โอ้ยหน่อยๆนึงพอได้กินเนี่ยย่างอยู่พอได้กินหมูกระทะอยู่
โอ้ได้กินเนื้อย่างมาแรงห้าพอได้นับเงินและเด้มื้อนี้
เออนี่พอได้หมูกระทะอยู่กินก็กินตัวเนี่ยย่างหรือซื้อนอนนี่ นี่ได้ได้เท่านี้ล่ะพี่น้องได้ร้อยหนึ่ง
ถือกร้อยหนึ่ง
ถือร้อยหนึ่งเพราะว่ามันมันซื้อมือไว้ออก
ซื้อเมื่อวานนี่
มันมันก็เลยได้หน่อยลง
ก็บ่ก็ถือว่าบ่น้อยเด้นี่
อ่า บาทนี้พี่น้อง
ฝันต่องวดบ่
ต่องวดแล้วเด้บาทนี้คือเก่านั่นล่ะ
งานงาน
คือเก่าเลย
งาน ต้องงวดแล้ว
ฝันแบบเก่า
เออฝันแบบเก่าเลย
จ้า
แบบแบบที่เลี้ยวไปเห็นนั่นตัวเลขเขาเจ้าเขียนเลย แต่ว่าเลขบ่งามบ่งามดิ เลขบ่งาม เมื่อสิไปเป็นนั่นเพื่อนบ้านซะสันดิ
ก็ให้เอฟซีพิจารณา
เพิ่นได้ตองวดแล้วพี่น้อง
อืมอืมอืมบ่งามบ่งาม
เอาเนาะต่องวดว่าแน่เด้
ฝันได้ เลข
ฝันว่าจังใดเดี๋ยวนี้คือบ่เว้าเรื่องตัวเลขโลดคือบ่เว้าฝันสู่ฟัง
ก็ยังว่าก็ยังว่าค่อยจำบ่ได้ก็คือคืองวดก่อนน่ะจำเอาแต่เลข
จำเอาแต่เลขบ่
เลขตัวไหนเนาะบัน
ก็เลยเว้าบ่เว้าบ่ได้แม่นบ่
เอาเอากระดาษมาเอากระดาษมาสิเขียน
เขียนคือเพิ่นเขียนให้นะบ่
ใบล้านใบล้านให้ใบล้าน
คือเพิ่นเขียนให้
เขียนคือเพิ่นเขียนให้
ไปล้านไปล้าน
ใบลานใบลาน
คันเขียนใส่ใบลานเพิ่นเอิ้นยาเด้บัดนี้
จักหน่อยก็เกี่ยวมากเลย
บ่
เพิ่นเอิ้นยาเด้
สิเอิ้นญาติ เดี๋ยวอย่าฟ้าว เอิ้นเถาะ
ให้ได้จักหลายๆงวดก่อนจังเอิ้น
อืม
คนถือเลขนี่มันดีใจมันบ่ได้เตรียมกันเด้ค่ะ
โอ้ย
คน
แสดงบ่เป็นดอกพี่น้อง
อืมคนถือเลขนี่คันเฮาบ่ถือเนี่ยเฮาซื้อเงินเฮาซื้อมันเสียมันดีใจบ่ได้เดะเนาะ
อืมแม่น
เพราะว่านะ
ถือบ่หลายถือบ่หลาย
ให้ยายนางถือกนะสิเฮ็ดคอนเทนต์ให้
ถือหน่อยก็ดีใจเพราะว่าหน้ารัฐเราบ่ถือโดนแล้ว
บ่ถือโดนแล้วพี่น้องซื้อหมดงวดละ สองสามพันสี่ห้าพัน
ฝันได้ฟ้าวฟ้าวลูกมาเขียนไว้บ่น่ะ
เฝ้าลูกมาเขียนแม่น
ย้านลืม
ย่านเรื่องนี่มันมันเป็นจังซี่
อันนี้เพิ่นก็ให้ต่องวดละ
เพิ่นเขียนให้ นี่ แล้วก็ นี่ จังซี่
เอ้าคือหลาย
อืม
เอา
ตัวแท้โอ้สัมพ่อหน้าว่าเลขบ่งาม
นี่น่ะ เลขมันบ่งาม เนี่ย เพิ่นเขียนเพิ่นเขียนให้จังซี่
มันก็งาม
แต่ว่ามันสิ
หนึ่งสามสามสองสามแล้วตัวนี้
งามปานนั้นล่ะ
มันสิแม่นเลขบ่
หนึ่งสามสามสาม
ก็เลขคักคัก
ตองสาม
เออ
บ่งามคันซื้อมันออกก็ได้เงินเด้ล่ะ
หนึ่งสามสามสาม
แม่นจ้ะ
มันก็บ่แน่
แต่ว่ามีที่มาแล้วดินี่เลขหนึ่งสามนี่
ซื้อง่ายเดิล่ะ
เอาล่องตัดให้แน่บัดนี้
มีที่มา
ตัดมันก็ได้เท่านี้นึงดิ
คันแม่นซื้อสิซื้อแบบใดก็มีแต่หนึ่งสามตัวเดียว
เอาตัดบ้าน
นี่
กับสามสองสองสามนี
นี่หนึ่งสาม
กับสามสาม
มันสิ่ได้อยู่สาม
กับสามสามเท่านี้
ยัง นั่นเท่านั้น
นี่มันก็ได้เท่านี้
บ่เอาบ่สามสองสองสาม
เนี่ย
บอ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 
โอ้ยมันสิหลาย
ย่าไปไกล
ยา
ว่า
ให้ให้กราฟเอาคันกราฟก็จะเป็นเลขสามคู่หนึ่ง
ซ้ำนี่ให้ ให้เอฟ
แมน
ซี พิจารณาเอา
ก็ที่เป็นสามหนึ่งเท่านั้น
นี่ได้จังสี่อีหลี
ถ้าสามตัวก็จะได้สามหนึ่งสาม สามสามหนึ่งหนึ่งสามสามหั่นละอยู่ในนั้นเนาะ
อย่าลืมเด้อพี่น้องงวดวันที่หนึ่งกันยา
อาจารย์ไม่ได้ครับนี่
เพราะว่าบ้านนี้หมู
เขียนวันที่ให้น้ำแน่น่ะ
่ อืม
กับ
วันที่หนึ่ง
โอ้ตั้งแต่เพิ่นไปหาขุดจักจั่นได้จักจั่นมานี่
เออ
แม่น
งวดตอนสองงวดติดนั่นเป็นน้องเบลบ้านนี่เป็นนารัตมานี่แล้ว
อืม
น้องเบียร์บ่ถือ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะน่ะเนาะ
น้องเดียวก็บ่แม่นของก็บ่ถืองวดเดียว
แม่น
บ่ถืองวดนี้มันแม่มา
แมน
นั่น
ถือบัด
นั่นเห็นบ่
กับกับคนในเฮียนคือเก่า
อืม อืม
แม่น
เพราะว่านารัตเป็นผู้ไปขุดเด้
จักจั่นมันฮ้องไปทางหน้าแล้วเด้มันก็เลยไปออกทางพุ่น
นี่มันเพิ่นเพิ่นเขียนให้จังซี่ล่ะบ่มีจุดบ่มีหยังดิ
อ๋อ
นี่ที่เหลียวเห็น
ผู้ใดล่ะเขียนให้เพิ่นน่ะ
บ่รู้มันมันสิเห็นแต่มือเพิ่นเขียนเลขนะ
เห็น บ่บ่รู้ว่าเป็น
แล้ว
อืม
ผู้หญิงหรือผู้ชายพร้อม
ก็บ่สิให้ข้อยสอนบรรยายความฝันก็คือคือเว้าว่าสู่ฟังล่ะจำบ่ได้งวดแปดสองวังผ่านมาคือกัน ได้จังซี่
ก็สิภูมิเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
เพิ่นไปเขียนให้ก็บ่ฮู้ว่าเห็นแต่มือไปเขียนแต่บ่ฮู้ฮอดว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายพร้อม
แม่นก็เป็นงวดงวดเลขแปดสองมันเป็นลางๆเป็นแป๊บๆมาคือกันบัดนี้หนึ่งเก้านั่นเป็นหยังคือได้ซื้อหนึ่งเก้าติมันเป็นมาในในในคือคือมันวุบมาจังสิแหมเลขหนึ่งเก้าเออ
มันแวบ แวบมาในหัว
แม่นแวบมาในหัวสิว่าฝันก็บ่แม่นจังสิแหมเลขบ่งามดิเฮ้อเฮาสิไปเที่ยวซะก่อนเนี่ย
กลับไปมื้อนี้ไปเที่ยวได้เลยนี่มื้อนี้
เอาไปค่าปลาทูซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเที่ยวฮานอย
อืม
ไปเที่ยวเพื่อนบ้านได้เพื่อนบ้านได้
เที่ยวเพื่อนบ้าน
เนี่ย
นะคะ เพราะว่าน่ารักก็เคยฝันแบบนี้เราก็ไปเที่ยวเพื่อนบ้านก็ได้
นี่ได้ แม่นแม่น
เลขคล้ายๆเลขเพื่อนบ้าน
เลขจังได้คือเป็นจังสี่คือบ่งามแท้สันเดไม่ชอบก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องถือบ่ถือถือผิดจังใดก็อย่าว่ากัน เพราะว่าแนวทางนะคะ แนวทางคือแนวทางค่ะ
ฝันก็คือฝันพร้อมเนาะ
ฝันคือฝันนะคะถ้ามันออกก็ว่าแม่น ถ้าบ่ออกก็บ่แม่นคือว่าเนาะพี่น้อง
คันบ่
อืม นี่เนาะหนึ่งสามสามสามเพิ่นเขียนจังสี่อีหลีดิก็ก็เห็นจังสี่ก็เขียนตามตามจังสี่ดินี่
บ่แน่เด้อค่ะไปเพื่อนบ้านไปเที่ยวเพื่อนบ้านนะคะกับข้าวรายวันนำเด้อจ้ะ
อืม แม่นแม่นนี่ละ